นี่คือสิ่งแรกที่เรากำลังจะทำก็คือหมากเก็บทุกคน
เล่นสิ
นี่ฉันเป็นเซียนเหมือนกันนะจ๊ะ เอ
อ่ะเล่นสิอ่ะ
อแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่ว่าไม่ได้เล่นนับยี่สิบกว่าปีได้
ไง
ต่อได้กี่ตัววะ
ต่อถึงไหนละ
รู้ว่าจะเร็วจ้ะนี่มันเยอะมากเลยบีแล้วว่าต่อหมดนี่น่าจะได้สองร้อยตัว
เกณฑ์แม่บ้านมาช่วยกันต่อละ
เออวันนี้ไม่ต้องทำงานอื่นนอกจากต่อหมากเก็บถามแม่บ้านนางไม่รู้จักหมากเก็บนะจ๊ะ เพราะว่านางอายุยี่สิบกว่าเท่านั้น
ต้องยุคเก้าสิบเท่านั้นน่ะ
ต้องยุคเก้าสิบถึงจะเข้าใจคือเราอยู่บ้านใช่ไหมใครบอกว่าใช้ตังค์น้อยใช้ช้อปปิ้งออนไลน์ไปเยอะมาก
เชื่อ
ล่าสุดก็คือของเล่นย้อนวัย นี่คือสิ่งแรกที่เรากำลังจะทำก็คือหมากเก็บทุกคนเชื่อว่าตอนสมัยเด็กๆนี่ฉันเป็นเซียนเหมือนกันนะจ๊ะ
เล่นสิ มันเยอะมากเลย
เอ
อ่ะเล่นสิอ่ะ
อแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่ว่าไม่ได้เล่นนับยี่สิบกว่าปีได้ขอประกอบให้เสร็จก่อนก็จะมารีวิวว่ามีของเล่นอะไรบ้างนะจ๊ะอ่าตอนนี้เราก็ต่อหมากเก็บกันเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่จริงๆบอกว่าไม่หมดหรอกนะเพราะมันเยอะมากทุกคนเราก็เลยจะต่อเอาเท่าที่เล่นก่อนทั้งหมดทั้งมวลนี้เราก็จะมาย้อนวัยกันโดยพาให้พ่อเล่นด้วยนะจ๊ะเอ
หมากเก็บเคยเล่นหมากเก็บ
อ
เล่นกับใครอ่ะ
สบาย ก็
เออเล่นกับใครเล่นกับใครมันของเล่นผู้หญิง
ผู้ชายเขาเล่นเหรอวะ
กูไม่น่าพลาดนะกูไม่น่าพลาด
ไม่ ไม่ใช่เหรอเอาจริงๆใครเล่นกับใคร
แฟไงแฟ
เล่นกับแฟนไง
อ่ะ
ไม่น่าใช่
เด็กๆก็เวลาป้อนล้อหญิงไงบอกอ่ะถ้าเราชนะเราหอมแก้มนะ
มัน โอ้โห
แบบนี้ก็ได้เหรออ่ะอ่ะอ่ะเล่นเล่นเล่น
แบบนี้ก็ได้เหรอวะ
เออ
ก็คือวิธีการถ้าใครจำได้นะก็คือเล่นกันสี่คนเราก็จะมาดูก่อนว่าใครจะได้เล่นคนแรก
มันเล่นมันเล่นกันได้กี่คน
กี่คนก็ได
กี่คนก็ได้้
เล่นกันทีละคน
มันอยู่ที่ว่าแบบเนี่ยเรามีตัวไอ้หมากเก็บเยอะแค่ไหนสมมติเท่านี้ใช่ไหมแล้วเราก็จะทอยว่าใครได้เยอะกว่ากันคนมือใหญ่ก็คือได้เปรียบ
ทอยคืออะไร
นี่ไงนับนับได้กี่อัน
นี่ไงเนี่ยเรียกว่าทอยเหมือนทอยเต๋า
ว่าใครจะได้ที่หนึ่ง
อ่าบัว
อ่า
บัวพุ่งไม่โสด
ทำไงนะ
แม่แม่เมื่อกี้ซ้อมเมื่อกี้ซ้อม
แล้ว อ้าวเฮ้ย
อ้าว มันทำยังไงนะฉันลืม
เออ
มือเดียว
อะไรอย่างงี้
มือ
ปะ
มือเดียว
เดียว
อ่ะ
แล้วก็ทอยให้ได้ เออแล้วก็ไปนับว่าได้กี่ตัวอาบีเท่าไหร่
หก
หก
เมื่อกี้พลอยได้เท่าไหร่
สี่
เอาอันนั้นซ้อมให้ดูโชว์วิธีการ
ไม่มีไม่มี เธอเป็นเมียไม่ได้แปลว่าโกงได้ทุกอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวมือก็ใหญ่
เออพี่การขี้โกงว่ะ
เออเขาโชว์วิธีการให้ดูโอ๊ย
ดูดูที่มือ
โอ้
ฉันหก
เออ
เมื่อกี้หกมีสี่ใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเหมือนกัน
อ่ะพี่แจน
แล้วทำไงวะเท่าเท่ากัน
ต่อยิงฉุบ
ต่อยิงฉุบอ่ะพี่แจน
พี่แจนก็ต้องเอาให้เยอะกว่าเขาดิ
ต้องเยอะกว่าอยู่แล้ว
โอ้โห
พี่แจนเขาก็เป็นเซียนนะจ๊ะโอ้
โห
อ่ะกูไม่ต้องนับละ
ไม่เล่นพี่แจนได้ที่หนึ่ง
เฮ้ย
ไม่เล่น
ไม่ทำงี้วะ
โอ้
ต่อ
เฮ้
เยอะมากเลยอ่ะ
กติกา
ย
อ่ะคนแรกนะพี่แจนเริ่มเล่นก่อน
เยอะสุดก็ได้เล่นก่อนแล้วก็
เล่น
เล่น
ไล่
ไงวะ
ก่อน
ไล่ลงมา
เอาแม่เอาใหม่เวลาแม่ลองนะ
อ่าไหนขอดูดิเอาใหม่มันจะได้สักเท่าไหร่
เยอะแค่ไหน
มาน้อยกว่าเดิมฮาเลย
เฮ้ย
เออเยอะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีมือช่วย
สองมือว่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแป
แปลว่าคุณแจน
ด ที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง เล่นก่อน
พลอยกันบัวผู้ไม่โสด
โอ้ยอะไรวะ
เฮ้ย วิธีการเล่นก็คือเราก็จะทอยส่วนใหญ่เขาก็จะทอยให้พยายามให้ได้ตัวเดียวเพราะว่ามันจะยากเวลาแบบเล่นสมมติอย่างนี้แล้วก็ อย่างนี้
อืม
อืมแล้วก็เก็บทีหนึ่ง
เออ
E หนึ่งทีละหนึ่ง
ทีหนึ่งก็คือทีละหนึ่งป่ะ
ฮะ
E หนึ่งคือเอาทีละหนึ่ง
ไม่ ไปเรื่อยๆ
ไม
ใคร
่
อ่ะคนละแบบกันแล้วคนละแบบกันแล้ว
เก็บได้เยอะสุดก็คือห้ามโดนตัวอื่น
คนละแบบแล้ว
มันมีหลายมันมีหลายมันมี
มีหลายสูตรเหรอ
ของฉันอะ
หลายแบบ
E แรกจะทีละหนึ่งตัวแล้วพอ E สองทีละสองตัว
สองตัว
เนี่ยสมมุติว่าเราเห็นกองนี้เราจะรวบตรงนี้คือ
อ่ะ
เราห้ามไปโดนตัวอื่นที่สุด
อืม ไหนให้พี่กันเล่นดูให้ดูดีกว่าพี่เล่นกับ
ให้เก็บให้ได้เยอะ
ที
ผู้หญิง
ที่สุด
ไม่แม่จับ
ละตัวเหรอ เหรอ
อย่างเงี้ยแพ้
ให้ได้แพ้อ่ะ
อ่ะ
อย่างเงี้ยก็คือไม่
ได้
งั้นได้แค่นั้น
ได้
อ่ะ
แปลว่าบีได้แต้มเท่า
ใช
อ่ะพี่กัน
นี้
่
อ่ะกันเลยอ่ะกัน
อ่ะ
เอาอันเดียว
อันเดียว
ให้ได้อันเดียว
อันนี้ไม่เห็นยากเลย
เออ
อ่ะไม่แล้วก็เก็บไปเรื่อย
อ่ะ ก็เก็บไปเรื่อย
น่ะเล่นไม่ได้
ๆตัวไม่ได้
ๆแพ
แพ้
้
โดนดีดสมมุติแล้วแต่จะโดนทำโทษอะไรอ่ะ
โดนดีอ่ะตาพี่แจน
พี่แจน
โอ้ย
แล้วใครได้เยอะ
พี่แจนเก็บเรียบได้เลยอ่ะ
ใครได้เยอะสุดชนะ
มันต้องโยนสูง
มันเล่นเป็น E ของฉันอ่ะ
นี่
เออ
โอ้
เนี่ยหมดแน่ไอ้บัวไม่ต้อง
โอ้
โอ้ยทำเซียน
เล่น
นี่
เฮ้ย
มันก็กระจายไงอย่างเงี้ยเข้าใจปะนี่
โอ้ยไม่เล่นแล้ว เลิกเล่นเล่นกันไปเลยสองคน
นี่เป็นหนึ่งเวอร์ชัน
เวอร์ชันแรกกูยังงงอยู่เลย
สมมติว่าจะยากขึ้นไปอีกสมมติสมมติ
โชว์เซียน
แล้วเมื่อกี้บัวก็ไม่ได้เล่นเลยแพ้ไปเลย
สมมติ เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็จะได้สองมันก็คือจะยากเวลาแบบ
อ่ะ เฮ้ย
นี้เข้าใจปะ
เราก็เก็บแค่หนึ่งดิ
ก็เก็บแค่
ใช่ไงก็
ก็ได้แต่ว่า
หนึ่ง
พยายามเก็บให้ได้หนึ่ง
แต่ว่ามันถ้าพอมันใกล้กันชิดกันมันก็มีสิทธิ์ที่บีจะแบบอย่าง
อ๋อ อ๋อมันจะยาก
เนี่ย
เงี้ย
ไหนพี่การลองเล่นใหม่ดิอะไหนลองเก็บไปเรื่อยๆสิ
ก็ไม่ได้
ชนะคือเก็บให้ได้หมดเงี้ยเหรอ
เออ เอาอันเดียว
เอาให้มันกระจายกระจายโยนสูง
โอ้
เออ
เออ
แตก
ทำไมอ่ะ
นี่ไงอันนี้มันง่ายไง
มาเก็บ
เอ
โอ้
เออ
อ
สูงมาก โยนสูงมาก
โอ้โหจะไม่สูงไปไหนเนี่ย เมื่อยคอไหม
นี่มีท่ามีท่า
เอ อมือซ้ายเขาก็มา
ไหนลองแบบรวบแบบพี่แจนดิรวบ รวบ
อันนี้สองตัวแล้วเนี่ย
เอาตัวเดียวสิแอดวานรวบ
เอาตัวเดียว สามอันรวด
เอ้ย
โยนสูงขนาด
โยนไปถึงดาวอังคารแล้วค่อยกลับมา
เขามีเวลาเขามีเวลาเอาจริงเขามีเวลาลวกอย่างเยอะอ่ะ
เสียแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวลวกหมดให้ดูเลย
เอาเถอะ
โอ้ยสุด
ยากอ่ะ
อ่ะจบ
แล้วบัวไม่เห็นได้เล่นเลย
บัวเล่น
ไม่
ไหน
เร็ว
เอา
เล่นดิ
บัวเล่นอียากสุดอียากสุดคือเก็บไปเรื่อยๆแล้วก็เอาเนี้ยทอยต่อไปเรื่อย
อะไรวะ โอ้ยไม่ได้ให้ฉันปกติยัง
โห
เออ
เล่นไม่ได้เลย
เร็วๆมันมีมันมีหลายเวล
เขาเล่นอะไรกันวะ
โยนสูงๆแบบกันน่ะ
กูเมื่อยคอพอยกสูงสูงเอ
ทำไมเรา
อเขาต้อง
ยิ่งยิ่งสูงยิ่งมีเวลา
เขาต้องรวบ มันจะไม่เปลือง เอาหมดเลยไหม
อันนี้ต้องสูงอันนี้ต้อง
หมดเลยเหรอ
งั้นนึง
สูง
ระวังอีแม่
ไม่เอาอาทิตย์ละฝั่ง
มันต้องค่อยๆเก็บ
โอ๊ย
เออ
พอพอพอ
อ๋อแล้วแพ้โดนอีกมาก่อน
อะไรอย่างนี้เออ ก็อย่างนี้แหละ
ใช่ เล่นไม่เหมือนกันเว้ย
ก็เล่น ก็เล่นสนุกสนุกมันเป็นการแบบว่าประลองปัญญา
ตื่นเต้นอยู่นะ
อืม
ฝึกสมองประลองปัญญาเบาๆ ช่วงว่างพักเที่ยงนะคะ
ได้ย้อนไป เก้าสิบ มันแค่นี้ เดี๋ยวคราวหน้าหาอะไรมาเล่นใหม่นะ นี่มาเก็บไปละ เกมเศรษฐีดีกว่าคราวหน้า
เออแล้วก็เก็บไปเรื่อยๆ
ดีไหม
ไม่ใช่พี่พลอยมันมีอีอย่างนี้ด้วยเดี๋ยวฉันทำให้ดูแกเล่นไม่เหมือน
อย่างนี้นี่เห็นไหม
แค่นี้นะ
ฉัน
นี่
คนละจังหวัด
บาย
It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm with the D R E. Yeah, yeah, yeah.